สบายดี มื้อนี้มาพ้อกับแม่น้องไอซ์สาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้แม่น้องไอซ์ก็มาสะอูเนาะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดผูกแขน ผูกแขนอยู่บ้านสะอูเรือนแม่ย่าและก็พ่อปู่เนาะ ก็กะเกียมสิผูกแขนปีใหม่ ปีใหม่ลาว กะเกียมเฮ็ดกิน ผูกแบบคือประเพณีลาวเราแหละพี่น้อง แม่น้องไอซ์สิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ ตั้งแต่สามโมง มากะเกียมเฮ็ดกับข้าว มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ กะเกียมเนาะ นึ่งข้าวกะเกียม กะเกียมแล้ว เพิ่นเฮ็ดงัวตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง กะเกียมนึ่งข้าว นึ่งข้าวเนาะ เพิ่นก็เชิญเพิ่นมา ญาติแคมบัดพี่น้อง โอ้ ผมแม่ครัว
บ่ของบ่แม่นว่าแต่มันสุกลง
เออต้มพี่น้อง
ตัวของจังหันก็สินะ
มาเพียเนาะ ขางัวตัวหนึ่ง แคมบัด นี่พี่น้อง มันก็เฮือนแคมบัดเนาะ นี่คือวัดบ้านสะโอพี่น้องนี่เพิ่นมุงแล้วนี่เด้ งาม เฮือนอุญาเพิ่นไก่บัด นี่อากาศยามเช้า
ว่ากันไปอาบกันไปอาบเนี่ย
นี่ โอ้โหเพิ่นก็เตรียมแล้วเนาะ กาเกียม ตั้งพระขวัญ ตอนเช้าคนบ่ทันมาหลาย อุญาเตรียมน้ำหอม เฮ็ดน้ำหอม
มาออกคำแกงเนี่ยมันเนี่ยยัง
พระขวัญเพิ่นน่ะเนาะเนาะ นี่พระขวัญพี่น้อง เตรียมผูกแขน เดี๋ยวเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้องนี่กาเกียมพี่น้อง กาเกียมรับแขก นี่เครื่องเสียง เครื่องเสียงพี่น้องเอ้ย จำสิเต้น นี่นี่ คน กาเกียมตอนเช้า อืม เตรียม ไปเบิ่งแม่ครัวพี่น้อง เบิ่งแม่ครัว
ไปยังบ่ได้หายนี่
เที่ยวไปกับไม่เท่า เป็นจักหาตัวอะไรกัน
ก่อน
พอครัวซอยหยังนะซอยตก
อวยมาใส่เนี่ยรีวิวอวยมาใส่คนใส่หมวก
เฮ้ยนี่กูไม่ได้เข่าเลย ไปบางก็ไม่ได้เนาะไอ้ของเนี่ยนี่ไม่เท่าเอ้ย
ก็ขั้วแสงจะเด้อเขาว่าสิ
กินตะมูอันบ้านเคยได้
ตกตก
เออเนี่ยครับ
ไม่เท่าบ้านเพื่อนเนี่ยไม่เท่าไม่เท่า
สบายใจจ้าร้านเคยเอ้ย
พ่อไอ้พวกเราไม่เท้า
หางัวตัวนึง
เราไม่ยังก็ไม่คู่
แม่ครัวตัวนี้แม่ครัวซอยมา
ตัวและเพื่อนอยู่นี่อยู่
กลัวซอยไม้กินน้ำเยอะ
ซอยมา
เบิ่งท่านั่ง
เรื่องดีแต่ว่าเพื่อน
โอ้แต่แสบเลยเครื่องใน โอ้ ยังยัง โอ้ตกหมอไงพี่น้องเลยโอ้ คน ต้มเปื่อยเลย แซ่บ อืมนี่ก็ลงไปกับบุ้งพี่น้อง
ที่ไม่มีดีก็ไม่ได้ขาย
บุ้ง
คืออยู่ที่แค่ คือเขาขายจีนแล้วขาย เทียมด้วยนะ อยู่เวียดเขาจะมาเขาเอาอะไรยังเขาเขาได้
นี่ก็เสียมันตะเวียงนี่สบายดีกล่องไหม
เสียเสียว่าน่าดังนะ
อืม ว่าจะมี สบายดีนะพี่
สันหลานนะ
ถ้าไหนมีผมนี่ไปหามีผมไม่ไหวไว้
เด็กนะ
นี่ก็เสียยุ่ง
โอ้โห ไลฟ์สดได้
อืมไลฟ์สดแล้วนี่เนาะ อ่ามาเจอกันอันนั้นตอนผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งน้องกันเนาะ นี่ก็พ่ออู้เพิ่นก็เตรียมนี่ดิ
เออ
ผูกแขน
เตรียมผูกแขนรับต้อนปีใหม่รับโชครับได้แล้ว
ฟังพ่ออู้เว้าพี่น้อง
เออ อ่าจะรับตอนปีใหม่ให้ลูกให้หลานเบิดขอบบนขวานี่แหละ
มื้อนี้ สังกาสังขารมามื้อนี้
เฮ้ยเออดวงมือนี่แหละ คำพูดน่ะบนขึ้นบนเกินสังขารขึ้น มันแม่นดวงได้ขึ้นอันนี้ ดวงอัน แม่นมือเอาพาโลงสังขารดวง สังขารเน่า ว่านี่มือนี่สังขารขึ้นเลย
อืม
เป็นปีใหม่ก็จะเริ่มเป็นมือนี่แหละเป็นปีขานต่อไปนี่ เมื่อแบบปีไทยทรงไทยปีเก้าแล้วครับตอนปีใหม่เนาะพอโชคเอาใจ
เฮ็ด
มีความสุขความเจริญให้ลาบเดิน ให้ชาวมาปัญญาเกิดเนาะ ให้แก่เจ้าลูกเจ้าหลาน
ถามว่าเบิ่งผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งหมดแต่ว่าล่อถากันอยู่นี่ เข้าสู่พิธีเตรียมรับแขก
เตรียมรับแขก
จะมา ส่งพรเนาะไหว้พรปีใหม่กัน
อืม
ให้มีความสุขความเจริญ
ถามว่าเบิ่งตอนผูกแขนเนาะพี่น้องเนาะตอนสู่ขวัญถามว่าเบิ่งนำกันนะ
เออ เออจะน้อยจะเข้าสู่พิธีเนาะ
โมลี
มัดขาพี่น้องมัดขามา
โอ้ยผักง่ายอยู่บ้านนั้นแพงเลยอะไร ห้องหนึ่งสิบพันแม่นแหละน้อยเดียวเลยอะไร
ค่ะ
อันนี้ก็เออก็นั่นเนาะ
มาเพียเด้
อืม
อ ไปเบิ่งไปเบิ่งกุ้งแหน่
ถูกน้ำหนัก แปดสิบ
เบิ่งกุ้งเบิ่งกุ้งกุ้ง กุ้งเต้นพี่น้อง ไอ้เบิ่งมานะ จะเสียจะได้กับพี่ยุทธเหรอ
เวลาครบหอบถึงว่าคือหรือได้หาค่ะได้เบิ่งเนาะ
มักคามักคาพี่น้องมักคา มักคามาเพีย อืมพี่น้องกุ้งกุ้งก็มี หอยกุ้งเพิ่นกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย โอ้โห ยังใหม่ๆ เต้นน้องแดงน้องแดง หาเบิ่งตอนก่อยเนาะพี่น้อง พี่น้องโอ้ แต่ลูกกระดานได้อีหลีโอ้ ได้เด้อพี่น้อง
มามาเดินสองมา
ตะลานได้ได้ <laughs> กำลังเริ่มนะเด้อ
แม่ข่อยที่
เพิ่น
พวกนี้ไปนั่งเบื้องนั้นหมด นั่งเบื้องนั้น
ลูกหลาน
ที่หลังก็
ได้ดอก โอ้มีตะลานตาไผ่นำกันเลยพี่น้องโอ้
เงินเบิดยาหัว เออยับเข้าใกล้ๆยับเข้าใกล้ๆ
ร้านก็เป็นโหล
เพราะว่ามันย่อย่อบักควรเท่าไหร่มือ
มิงกับมานะ
ที่บูเจ้าดิ
พี่มิงกับมาได้นี่ เออมาก็ไม่ใหญ่อีกเนี่ย ใหญ่กับมานำกันนี่ แขน พ่อกับมา
พูดนี่แหละ
อืมผูกแขนปีใหม่นะพี่น้อง อืม ใส่น้องไอน้องไอก็เป็นบัตรพี่น้อง มีสะดุกสะดานนี่แมนเบิดนี่พี่น้องเลย ตอนนี้สมัยยับออกยับเขาโกนน้องแพะ ใส่สุดกุมาเอ้ย เพิ่นน่ะ มีแต่สะดุกสะดานของปู
ไอ้กระพูเข้ามาเข้ามา
มาลงมา
ใช่น้องไอ ไอน้องแม่ สบายดีไหมล่ะนี่ สบายดีน้อง นั่งลง
สั่นหัวสั่นเดี๋ยวนะ
ยับเขายับเขา
มาเลยมาเข้ามาเข้ามา
เจ้าที่เจ้าทางบอกพ่อเจ้าแม่จะมาร่วม
นี่พี่น้องเริ่มเลย
ย่อเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าลูกเจ้าหลานเนาะ
คุณเสือขาวมีแต่ลูกชายเนาะ มีแต่ลูกสลา สะดุกสลาเด้อพี่น้องเด้อ ฮ่า ไปยับเขาอันนี้ มัว
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดิมนะพี่น้อง ก็บ่ร้ายปานใด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เพราะว่ามันหลายเฮือนเนาะ
ไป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 
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสส
ไปนั่งพูน
ไปโล
ะ สาธุสัพเพธัมเมจาโลเปกริจกาลาตา
ไลฟ์สดอาหารเนาะ เห็นไม่ได้แต่ออนแต่เอะ
ตันตาโยเอริมาเนเตเปตาเท
ใส่มาบ่
ยาคาเมตรุวนาหารเนเคหาวตุมิเกเต พรุมายังจายันตุเทวาสารัฐารวิตเม
มีตลาดพี่น้องเลย
ยัคขาคันธปนาคาติสันตาสันติเกยังมุนิลวัจนังสาธวเมสุนันตุ
น้องไอ
พุทธตวนกโรอายมทันตาธรรมตวนกโร อายมทันตาสังคตวน ตโลยมสันตา สมันตาสิเจกาวเลสุวัตาคาสันตุสักขโมคาทัง สาธุสักเกจริตอง
ไอ้แม่บัวเข้าไปในอีกพวก
บุงจะพาพมาพุทธิดิกาเจนองไว้แล้วเขา
แขนปีใหม่
ราชเทจรากาได้กังเอาจันตาริเขอยู่ในเมืองพระทาวดึงสามมีมานีอยู่ในบึนมีบันคำ
อืมอืม
ที่เป็นอาเทอยู่ในที่พังทีม
บอกนั่นมันจะได้สู่ควัน
จากกาเมตรุ
เออ
เออ
วนา
กะเมาเดี๋ยวนี้
เฮือนปู่เฮือนย่า
คารนี
กะเมาเดี๋ยว
อายรูปภม
จะสู่ขวัญปีใหม่
มาพุท แด่พระองค์มายัง
เฮือนปู่ย่าสะโอ
อัญญเกภุมาสถานที่
อยู่สะโอเด้อพี่น้องเด้อ
จายันตุเทวาตารธารวิสเม
เออมีแต่ลูกตะหลานตะไผ่เพิ่นได้นี่
อันประเทศพระเจ้าทั้งหล
พอดีบ้านหนึ่งลูกไฟเพิ่น ลูกไฟ
นี่แม่น
าย
พอดีบ้านไฟ
หลานเบิดพี่น้อง
อันนี้มีผู้ป่าป่าไม่นกรอน
เบ็ดซิด เมื่อนี้เด็ก
จักคน
ในพระกตปนาคาติ
มาปลูกเพื่อน นะ
สันตาสันติเกมี
สามเพื่อน
แต่ลูกแต่หลาน
พญายักษ์และพญาครุฑ
มีสามคน
พญานาคทั้งหลายสัตตงูมีดุลาทานทั้งหล
คน
เขตเอง
าย พระจงว่าจะทองติดรองรับลงมาเยี่ยมยอบอกคอยหมู่บุงลอยทั้งหลายอันนี้เจ้ามูลศรัทธา คือพอจันชูในแม่คำสบายจำทำลาบาตีชูความความลูกเต้าคนลูกลูกหลานลูกคนเพื่อให้มีความสุขคนอยู่เลยในปีอายุ
ผู้ชายนี่มีแต่ลูก มีแต่ลูกชายพี่น้องเอ้ยเพิ่น มีแต่ลูกชาย ที่ทางมีแต่ลูกไผ่
มันยืนดังนั้นจึงขอเชิญเทพเจ้าทั้งหลาย
อยากไปวันนี้จะเห็นลูกชายเบิดย่างไปไว
จงเสด็จมาเป็นสิริมงคลในพิธี ชูขวัญต้อนรับปีใหม่นี้ในที่หาเฮือนสถานที่นี้หมดทุกอาทุกองค์แล้วก็ข้าเด้อ
ฮะ ฮะ หายพี่น้องเอ้ย ตั้งมีแต่ไผ่แต่กะลาน
เอาน้ำหน่อยไม่เลือกที่จะข้อยังไงที่เนี่ยที่เนี่ย
อืม ในงานประเพณีของลาว
โลกมาได้เอาเอาใจสองเมื่อเลย
สู่ขวัญปีใหม่ พี่น้อง
แล้วนี่
อยู่วัดสะโอเนาะ เฮือนปู่เฮือนย่า
เตรียมโล
คนก็บ่หลายปานใดเพราะว่า
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อืม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหายบะ
หาเบิ่งตอนต่อไปเนาะพี่น้อง
ผู้ขาจักษาเคาะสาเข็นนี้เจ้าของพวกกันชาติเดี๋ยวจนโตทางกายจิตใจของพ่อจะสู้และแม่ครับสมัยพร้อมด้วยลูกเจ้าลูกหลานนี้สิบหกปีคอยอย่าได้มาเต่าเด้อเก้าสิบปีฉันจะได้มาหาอมพ้อยนะครับอมไพ่นะครับอมทุเล่ทุเล่ถั่วหาถั่วหายบ้า ถั่ว กูก็อยู่ในเดือนกูว่ะ
อืม อะไรหัวพี่น้องเอ้ย
อย่ามัน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะ
อ่าหาเบิ่งตอนไป ผูกแขนนะพี่น้อง ผูกแขนอวยพรปีใหม่ แต่พวกไรใบแสนบ่เฮ้ย
พวกทั้งหลังนี่มาอยากได้ใบแสนเด้
ไรอยู่ว่าใบแสนนี่
อยากได้ใบแสนต้องหลังทั้งหลังนี่
เออ
เดี๋ยวนั้นมันก็ไปซื้ออีก สูงเหรอ
เออ แฟนดีๆปีใหม่เด้อพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้ง
ได้
เออ ปีใหม่เดือนใหม่แล้ว โอ้ได้ใบแสนนะบ่ฮะ
เปลี่ยนบอก
นี่ผูกแขนนะพี่น้อง ส่วนยานวลก็มีแต่ใบดอนพอ เอออ้าวเพิ่นผูกแขนให้เด้อพี่น้องเด้อ ผูกแขนได้ใบแสนแล้วอ้าวขอบใจขอบใจอยู่ดีไม่แห้งเด้อ ร่ำรวยกว่าเก่า อืม โอนแน่แล้วจังหน่อยพี่น้องเอ้ย แล้วเจอกัน ต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ